อุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์พูดอะไรแล้วเป็นจริงทุกอย่าง เมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งได้บอกกับพ่อโจว่า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดิมเป็นวันเปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ทางทีมงานของบอสโจได้เลื่อนการเปิดฤดูกาลไปเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ แทน เนื่องจากว่าบอสโจได้ดูการพยากรณ์อากาศ และการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่า ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้า ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้บอกกับพ่อโจว่า วันนี้ฝนจะไม่ตกก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด และฝนก็ไม่ตกจริงๆ ซึ่งบอสโจบอกว่าถ้าฝนไม่ตกจริงเนี่ยจะให้น้องอุ๋งอิ๋ง หนึ่งแสนบาท และผลคำวาจาสิทธิ์ของน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนก็ไม่ตกจริงๆ ทำเอาหลายคนอึ้ง และบอกว่าเป็นยังไงล่ะคะ ลูกสาวบอกว่าฝนไม่ตก อุ๋งอิ๋งมีวาจาสิทธิ์ การมีวาจาสิทธิ์ก็คือ การมีเซนส์สัมผัสพิเศษ ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดไม่เกิด แต่หลายคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้จริงเหรอ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งส่วนใหญ่ก็จะเชื่อว่า น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนมีวาจาสิทธิ์ เวลาที่น้องพูดอะไร หรือบอกอะไร ทุกอย่างมันจะย่อมเกิดขึ้นจริง หลายคนก็บอกว่าเสียดายไม่ได้ดูเลย ฝนไม่ตก และบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสพิเศษ เหมือนพระเจ้าประทานให้ น้องจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เหมือนน้องจะมีความรู้สึกและสัมผัสพิเศษในตัวของน้อง ซึ่งบุคคลทั่วไปไม่สามารถอยากรู้ได้ เรื่องนี้หลายๆคนก็บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอีกหนึ่งคนที่มีวาจาสิทธิ์จริงๆ ขนาดพายุยังต้องหลีกทางให้อุ๋งอิ๋งเลย นางฟ้าตัวน้อยรู้ล่วงหน้าทุกอย่าง น้องเป็นคนไม่ธรรมดา ตั้งแต่ติดตามน้องมาตลอด จะสัมผัสได้ตลอดว่า น้องบางอย่างน้องจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และเหมือนกับตัวเลขเหมือนกัน ในการที่บอกตัวเลขส่งโชค น้องจะบอกตัวเลขได้ใกล้เคียง หรือไม่ก็ตรงทุกครั้งที่บอกกับ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี หลายคนก็ได้โชคกับน้องอุ๋งอิ๋ง และหลายคนก็นำโชคที่ตัวเองได้ไปมอบให้น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกัน ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกสำหรับคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ว่าการจะเตรียมงานก็ไม่สามารถทำให้เสร็จได้ภายในครึ่งวัน มีปัจจัยหลายอย่างมันไม่ทันวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมฆฝนมันม้วนขึ้นไปทางขอนแก่นอุดร ฝนจะไม่ตกแถวสารคาม แต่ถ้าวันที่ ยี่สิบสาม ยี่ สิบสี่ ไม่แน่เพราะมีเมฆฝนม้วนมาทางสารคามอาจจะหนักด้วยซ้ำเมฆก้อนใหญ่กว่าวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะแต่ถ้า ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบ ก็ต้องตั้งเวทีแล้วยังไงมันก็ไม่ทันค่ะ ลูกสาวของจริงศรีสะเกษของแท้พี่น้องเนี่ยก็ไม่มีฝนเหมือนกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด บอกแล้วว่าอุ๋งอิ๋งมีเทพคอยคุ้มครองปกป้องรักษาตลอดและน้องเป็นคนมีวาจาสิทธิ์พูดคำไหนคำนั้นและสิ่งที่น้องพูดน้องไม่ได้พูดลอยๆน้องมีเซนส์สัมผัสน้องจะพูดออกมาจากการที่น้องสัมผัสได้คำพูดวาจาของอีล่าน้อยศักดิ์สิทธิ์สุดยอดจริงๆจากที่ติดตามน้องมานานในใจ เอฟ ซี เชื่อว่าเป็นจริงทุกอย่าง ยิ่งมาเช็คอุตุนิยมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาฝนน้อยส่วนบอสโจ ผมว่าเดาว่า ยี่สิบเอ็ด เขาคงไม่พร้อมด้วยส่วนหนึ่งเปิด ยี่สิบสี่ โอกาสฝนตกมีมากงานนี้สงสัยพึ่งบารมีน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว เมื่อหลายคนได้ทราบเรื่องนี้ก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและบอกว่าเชื่อในคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งและเชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีวาจาสิทธิ์จริงๆและหลายคนก็บอกว่าสุดยอดมากลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ้านแพงไม่ตกแต่ที่อื่นตกน้องบอกมันเป็นคำพูดพี่น่าเหลือเชื่อจริงๆบอกแล้วอย่าเล่นกับระบบอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์ของแท้ไม่มีใครอยากรู้ได้แต่น้องอุ๋งอิ๋งสามารถสัมผัสได้งานนี้พ่อโจต้องเสียเงินหนึ่งแสนให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วเพราะคำพูดของน้องมันเป็นความจริงทุกประการงานนี้บอกเลยว่าพ่อโจต้องมอบเงินหนึ่งแสนให้อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งแล้วล่ะเพราะคำพูดของน้องมันเป็นจริงแล้วหลายคนก็ถึงกับอึ้งและบอกว่าเวลาที่อุ๋งอิ๋งพูดอะไรมันจริงแบบนี้นี่เอง และน้องอุ๋งอิ๋งก็มีโมเมนต์หยอกล้อพ่อและบอกว่าฝนไม่ตกน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยเดินมาทวงเงินพ่อโจสองพ่อลูกหยอกกันน่ารักหลายคนก็บอกว่านี่แหละคือความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนน้องตลอดเวลาเพราะน้องเป็นตัวของตัวเองและน้องไม่เคยเสแสร้งหรือแกล้งทำน้องคิดแบบไหนน้องก็แสดงออกมาแบบนั้นมันเลยเป็นจุดเด่น และเป็นจุดที่ดึงดูดแฟนคลับให้เข้ามารักน้องและอยากให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้น และวันนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ห้างวิทโก้ที่จังหวัดนครราชสีมาทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับทำห้างแตกเลยพอ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยไปรอเจอน้องอุ๋งอิ๋งกันจนล้นห้าง ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหน ก็จะมี เอฟ ซี คอยสนับสนุนน้องตลอดเวลา มันทำให้รู้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่ดังเร็ว ดังแรง แล้วก็ดังนานจริงๆ มีกลุ่มบางคนที่บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะดังไม่นาน เดี๋ยวกระแสก็หาย แล้ววันนี้อุ๋งอิ๋งก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า น้องเป็นคนที่ดังเร็ว ดังแรง และดังนานมาตลอด และดังมาจนถึงวันนี้ กระแสของอุ๋งอิ๋งไม่เคยเลือนหายไปจากโลกโซเชียล นับวันยิ่งทรงพลังมากยิ่งขึ้น นับวันยิ่งทำให้ผู้คนรู้จักอุ๋งอิ๋งมากขึ้น และจากเรื่องนี้หลายคนก็บอกว่าพ่อโจเนี่ยอย่าล้อเล่นกับระบบของอุ๋งอิ๋งนะ ระบบของอุ๋งอิ๋งมีจริงแท้ เพราะน้องเป็นคนมีเส้นสัมผัส และสิ่งที่น้องพูด น้องไม่ได้พูดออกมาลอยๆ น้องพูดออกจากความจริงที่น้องได้สัมผัส บอกเลยงานนี้น้องอุ๋งอิ๋งรับทรัพย์จากพ่อโจไปเต็มๆหนึ่งแสนบาท หลายคนก็บอกว่าเป็นไงล่ะพ่อโจ บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับระบบอุ๋งอิ๋ง น้องเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น ขณะตัวเลขน้องยังพูดแม่นเลย หลายคนที่เคยฟังตัวเลขกับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ได้โชคไปกับน้องอุ๋งอิ๋งกันเต็มๆ และก็ไม่เคยลืมที่จะนำโชคที่ได้ไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกัน เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีแต่พลังบวกทำให้หลายๆคนอยากเข้าใกล้น้อง เพราะเวลาที่คนอยู่ใกล้น้อง เหมือนได้รับพลังบวก และพลังงานบางอย่างทำให้ชีวิตมีแต่ความสุข หลายคนจึงเฝ้ารอที่จะไปเจอน้องอุ๋งอิ๋ง และในวันเปิดฤดูกาล ในวันที่จะถึงนี้ เชื่อได้ว่าบอสโจก็ต้องอาศัยพลังของน้องอิงเหมือนกัน แต่วันนี้บอสโจก็ต้องเอาเงินหนึ่งแสนไปให้น้องอุ๋งอิงก่อนนะคะ เพราะบอกแล้วว่าอุ๋งอิงวาจาสิทธิ์อย่าล้อเล่นกับระบบอุ๋งอิงค่ะ